เชฟโอม วิถีชาวบ้านวันนี้ มาหาไปลาดห้าซื้อกับข้าวดีกว่า อาบน้ำแต่งตัวขี่รถเครื่องไปลาด ขับรถไปเรื่อย ระยะทางจากบ้านผมไปลาดอยู่ประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ ขับรถไปจะถึงสี่แยกไฟแดง แล้วก็เลี้ยวขวาไป ตรงนี้เป็นตลาดตำบลทุ่งขนาดนะครับ เนี่ยเป็นตลาดใหญ่นะครับซื้อตลาดลุงเหลืองซี หัวกาแม่กาก็มากมายนะครับมาค่ายข้องข้องกินกะกะลุยเอเม็ด นะ เราห้ามไปเลยนะครับผม กำลังคิดอยู่ว่าจะกินอะไรดี อ่าพอได้นึกออกแล้วไปซื้อปลาสลิดไปทอดดีกว่า นะแล้วก็ผัดกะเพราเครื่องในไก่ อืม แล้วก็เดินทางต่อไปนะเดินชมลาดไปเรื่อย นะครับ อ่าปลาสลิดก่อน อยู่ไหนวะ อ๋อนี่เจอแล้วคนกำลังมุงอยู่ เจ้านี้ลอยมานะปลาสลิดอะนะครับ นะทำสะอาดด้วยมาถึงก็บอกแม่ค้าเลย เอาปลาสลิดสองตัว นะครับปลาสลิดตัวละสี่สิบบาท สองตัวก็แปดสิบเนี่ยก็ทำเป็นกูไว้อยู่ นะครับจริงไม่จริงไม่รู้ก็ว่าปลาสลิด ลอยบางบ่อ เนี่ยแต่ว่าเจ้านี้ลอยเนี่ยนี่ได้วัตถุดิบแล้วก็เดินมา เครื่องในไก่ เอาครึ่งโลบ่แม่ค้าเอาเครื่องในไก่ครึ่งโลบ่นะครับแม่ค้าก็จัดการตักให้เลย แม่ค้าใจดีมากนะครับยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมกับกระเทียมและพริกนะครับเพื่อจะไปผัดกะเพรา ได้เสร็จก็เดินทางรอบบ้าน นะครับไปทำกับข้าวกันต่อแล้ว นะครับ ครอบครัวได้กินนะเบียนกะโหลลอยนะไม่เอาเลยว่า นะขี่รถกลับบ้านมาถึงก็แฉปลาสลิดเลย นะครับล้างเอาความเค็มทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เอาลงไปทอดให้กรอบเรื่องนะครับ ตามกับข้าวเตาถ่านหน้าบ้านเหมือนเดิม นะครับ นะได้บรรยากาศดีทำโดยเตาถ่านมันจะหอม นะครับ เนี่ยแล้วก็ทอดปลาสลิดไปเรื่อยนะครับจนเรื่องกรอบ นะเดี๋ยววุ้งข้าวร้อนๆลอยนัดนี่ นี่ได้แล้วนะครับนะเครื่องในไก่ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็มาตำพริกกระเทียม นะครับ อย่าให้ละเอียดมากนะนะครับพอยับยับพอ นะครับ เดี๋ยวลงไปผัด ระหว่างตำผักกระเทียมก็ล้างเครื่องในไก่เตรียมวัตถุดิบไปเรียบร้อย นะครับใบกะเพราใบกะเพรา นะแล้วเอาพริกกระเทียมที่เราตำไว้เนี่ยลงไปผัดกับน้ำมันให้หอม นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปปรุงรสตามชอบ นะครับ เนี่ยครับ ผัดได้ได้แล้วกับข้าวผมก็มีแกงผุงป้าเมื่อวานนะใส่ลิ้นฟ้า นะแล้วก็ผัดกะเพราเครื่องในไก่ นะครับ เนี่ย ปลาสลิดทอดโอ้ลอยในมือนี้บายพุงแล้วพี่น้องเออไอแซบก็มาเรากินข้าวเลยนี่ นะครับแค่นี้ก่อนนะนะกินข้าวก่อนบายครับผม สวัสดีครับ